มามามุมนี้บัดเนี่ยเมียผู้สวยกำลังเช็ดเอ่อเช็ดอะไรคะ คุณปราณี
อันนี้ดีๆงามงาม
นั่นคือว่าหันมา
เจ็ด
แม่ก็ว่าอยู่ในถังนี่นะ
แก้ว เนี่ยก่อน ชุดกาแฟ
เช็ดอันเครื่องไว้ถ้าใส่น้ำ
โอ้ไล่สด
ใส่กาแฟ เสิร์ฟพระผู้หลักผู้ใหญ่
ใส่บาตร
มา
เขาต้องเตรียมมัน
เอาเฮ็ดทำไม
ใส่บาตรนะ
สันดัวบอกมาทายกับอันเขินกล้องบิดไปทั้งนั้นทั้งนี้อยู่นี่ล่ะสปอนเซอร์รายใหญ่เฮาเมื่อคืนเนี่ยอัน
ยืนหนา
สนับสนุนเด็กน้อยฟ้อน นี่ล่ะสปอนเซอร์เฮา
นั่นแหละ
ไงก็
แซ่บๆหอม
นั่นก็อีกผู้หนึ่งเจ้าภาพ
พูดตอนว่าสปอนเซอร์ตัวพูดนะพูด
เจ้าภาพฟ้อน เด็กน้อยฝากขอบคุณอยู่เพิ่นคือให้หลายแท้แม
ค่ะ
่
ภูมิใจที่เด็กทำได้
อืม เออ ยังว่าเด็กน้อยก็ฟ้อนเป็นตาฮัก
สวยงามมาก
อืม พุ่น
ภูมิใจกับค่ะ
พุ่นแม่ใหญ่พุ่นเฒ่าสิไปห้องน้ำนั่น เหี่ยวแตกหลายเที่ยแล้ว มานอนวัด เหี่ยวแตก อันนี้ก็สาวสาเนี่ย สาวสาแล้วเซ็ตถาดไว้ท่า
ใช่แจกคนใส่บาตร
ถ้าเสิร์ฟน้ำ เอาจัดข้าวเหนียวข้าวเจ้าใส่ถาดไว้ให้
แจกของคนนะ
ญาติธรรมทางกรุงเทพเพิ่นใส่บาตร
ไม่อยากจะมีขาเจียวกันเลย
มาใส่เอาเห็ดแน่เท่าตัว
เดี๋ยวโซ่เจ้าได้กินไป
เพิ่นน่ะ
เท่าตัว
ทางพุ่นก็อยากนี่นี่นี่คือเจ้าภาพเฮาพุ่นน่ะหน้าใส
มาใส่เอาเห็ดแน่นั่นมาแล้วคนติดตามแล้ว
ผู้ดีหลาย
มาแล้ว
วันนี้ไทยกรุงเทพมาแล้ว
เตรียมอาจารย์เพิ่นสูไป
ตายเนาะตัวมาใส่เอาเห็ดแน่เนี่ยค่ะบางแน่เห็ดดอกไง
อืม
ไงค่ะบางแน่
เห็ดเห็ดบาดเห็ดปวกตาบ
จ้า เห็ด เครื่องเห็ดไข่ค่ะ
พุ่นน่ะมีสาวแล้วปวดหลังปวดเอวมาเนี่ยแล้วเฮ็ดเวียกหลาย แล้วล้างเห็ดปวกตาบซุปสู่ไทยกรุงเทพกิน
งามบ่ค่ะเบิ่งดอกเห็ดแน่ค่ะเบิ่งแน่เบิ่งดอกเห็ดแน่ค่ะพี่น้องมาเบิ่งเด้อ
พุ่นน่ะดอกเห็ด
วัดใหม่เขามีทุกอย่างเลยค่ะมีฮอดดอกเห็ดงาม
อืม มีเห็ดมีสุแนว
จ้ามีทุกแนว
อลังการ เดี๋ยวค่อยมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะผู้ใดถูกใจ
มากินผู้ใดอยากกินก็มากินวัดใหม่มากับบุญกฐินน้ำกัน
ได้ยินบ่ค่ะผู้ใดถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ อืม ค่ะ
กดติดตาม
มาแล้วแม่ครัว